ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ที่หมู่บ้านชัยพฤกษ์นะครับ เส้นกาญจนาภิเษก
Okay.
บ่อนี้นะครับมีไซส์อยู่ที่นะครับ กว้างอยู่ที่ สาม เมตร ยาว ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเมตรหกสิบแปดนะครับ หนึ่งหกแปดนะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าต้องการให้มีม่านน้ำตกอยู่แนวเฉียงไหลทะแยงมุมเข้าบ้านนะครับ อันนี้เราก็ดีไซน์เป็นแนวเฉียงไว้ให้นะครับ แล้วก็ปิดด้วยไม้พาร์ทวูดด้านบนนะครับ ก็ทำให้ดูเข้ากับตัว พื้นไม้บ่อกองได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนตัวบ่อปลานะครับ เราก็ขัดล้อเป็นปูนเปลือยนะครับ บ่อนี้นะครับ เราดีไซน์ให้น้ำเนี่ยไหลเข้าบ้านก็คือเป็นม่านออกซิเจนนะครับ อยู่ใต้นี้ มีอยู่ทั้งหมดสามเส้นนะครับ เราสามารถปรับแรงเบาได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราทำวาล์วไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
Okay.
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบบ่อกอง ระบบบ่อกองเราก็ดีไซน์ไว้มีปั๊มน้ำสองตัวนะครับ เป็นปั๊ม ที ซี พี เนี่ยออกมาน้ำตก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ออกหัวบ่อ สามารถ สลับการทำงานกันได้นะครับ ในช่วงเวลามืด น้ำตกก็จะปิดนะครับ แล้วก็ตัวหัวบ่อที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะทำงานนะครับ เราตั้งเป็น timer ไว้อัตโนมัติ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟส่องขอบบ่อให้นะครับ อีกสองดวง เวลากลางคืนก็มองเห็นปลาชัดเจน ตอนนี้เนี่ยเราก็เพิ่ง run ระบบไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ฟองก็ยังอาจจะดูเยอะหน่อยนึง เดี๋ยว พอระบบเข้าที่เข้าทางนะครับ สักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย ฟองต่างๆก็จะลดลงลดลง น้ำก็จะผิวหน้าน้ำก็จะเคลียร์มองเห็นปลาชัดกว่านี้นะครับ
Okay.
อันนี้ก็เป็นในส่วนของระบบกรองเนี่ยเราก็จะมีด้วยกันนะครับ ช่องแรกเป็นแปรงพู่นะครับ เราก็จะมาเป็นระบบ filter mat อีกสามช่องนะครับ เราก็จะเป็นปั๊ม ที ซี พี แล้วก็ชุด ยู วี ส่วนช่องบริเวณนู้นก็จะเป็นในส่วนของระบบท่อชักน้ำทิ้งนะครับ บ่อนี้นี่เราดีไซน์ระบบการล้างทำความสะอาดนะครับ ไว้ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าทำเป็นระบบฉีดล้างอัตโนมัติก็คือว่าเวลาเราจะล้างกรองเนี่ยนะครับ เราก็มาบล็อกสะดือที่ที่เราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ตรงช่องนี้ พอบล็อกเสร็จปุ๊บปิดปั๊มเนี่ยเปิดระบบท่อปั๊มน้ำทิ้งสูบออกไปทางด้านนอกเลยนะครับ แล้วก็ชักท่อพวกนี้ออก ปั๊มน้ำก็จะสูบ สูบน้ำออกไปนะครับ เราก็มาฉีดล้างโดยการเรามีระบบสายทุกอย่างเนี่ย เตรียม standby รอให้หมดเราก็กดปั๊มฉีดล้างปุ๊บน้ำก็จะไหลออกตามพวกท่อต่างๆ เราก็ล้างทำความสะอาดได้เลย นะครับ การล้างบ่อนี้ถือว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราวางระบบไว้ดีหมดแล้ว
Okay.
เวลาเราถ่ายจากมุมนี้นะก็จะเริ่มเห็นปลาแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำ บริเวณตรงด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็เริ่มนิ่งนะครับ เราดีไซน์ให้น้ำเนี่ย กระเพื่อมจุดเดียวก็คือตรงบริเวณหัวบ่อตรงนั้นนะครับ แต่ด้วยเนื่องจากบ่อนะครับ มันมีความยาวอยู่ที่ห้าเมตร เราแบ่งบ่อกองเนี่ยออกไปอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่บ่อปลาเนี่ยประมาณสามเมตรนิดๆ ดังนั้นเนี่ยระยะการไหลเนี่ยมันก็กำลังจะนิ่งพอดีนะครับ มันก็จะมองเห็นปลา แต่เดี๋ยวเราปรับได้เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวาล์วที่เราทำไว้นะครับ เป็นกระบอก header นะครับ สามารถปรับแต่งหรี่ได้หมดนะครับ ทำให้ม่านออกซิเจนอะไรต่างๆเนี่ยออกเบาลงแรงขึ้นได้หมด แล้วก็ไม่อั้นปั๊มลม
Okay.
ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของระบบชุดสำรองไฟนะครับ อันนี้ก็ป้องกันเวลาไฟดับได้เป็นอย่างดี ส่วนตู้ด้านล่างอันนี้เราก็จะมี timer ควบคุมระบบปั๊มน้ำแล้วก็มีชุดตู้คอน sumer นะครับ เวลาเกิดกระแสไฟรั่วอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะตัด เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ ในส่วนของเบื้องหลังนะครับ ว่าก่อนที่จะออกมาเป็นสวยๆแบบนี้หนึ่งบ่อเนี่ย เรามีเบื้องหลังแบบไหนนะครับ
Okay.
จากในคลิปเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับ ว่างานโครงสร้างเนี่ยเราก็ขุดบ่อนะครับ แล้วก็ลงเข็ม งานโครงสร้างเนี่ยเราก็ใช้เหล็ก สิบสอง มิลนะครับ ผูกอยู่ที่ ยี่สิบ เซน ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องแคร็กเรื่องร้าวเลยนะครับ แล้วก็เทโครงสร้างเทพื้นเนี่ยหนา ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็เทผนังหนา สิบห้า เซนติเมตร จะมีในส่วนของ water stop เนี่ย อันนี้ก็ใส่ไว้เพื่อป้องกันการรั่วซึมได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยๆทำเป็นกรอบนอกขึ้นมาก่อน แล้วก็แบ่งกั้นช่องกรองข้างในอีกทีหนึ่งเห็นไหมนี่อันนี้ก็คือก่อนที่จะออกมาเป็นสวยๆกว่าแต่แต่ละบ่อนะครับ ก็จะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ พอออกมาเนี่ยเรารับประกันโครงสร้างให้ ห้า ปีเลยนะครับ แล้วก็งานระบบอะไรต่างๆ เรารับประกัน หนึ่ง ปีอยู่แล้ว ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
Okay.
ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ Koi to you นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ ขอบคุณครับ